รถติดมากเลย
รถติดมากเลย Say hi to all of you นะครับผม to international fan ด้วยนะครับ เฮ้ย แม่ถึงกับถอนหายใจ <laughs> ไอ้ดิวกลัวนะดิวบอกว่ารถติดก็ปกตินี่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ทำไมต้องมาติดเวลานี้ล่ะคะเพิ่งบ่ายสองเองนะคะ
เออได้ยินแม่พูดไหม จะให้วิ่งไปเลยเหรอครับ ไม่ดีมาก ยังอยู่ตรงสาทรนะครับผม ยังไม่ถึงสาทรเลยด้วย
ใช่
ยังอยู่ตรงอยู่ตรง
สถานีอะไรอ่ะกรุงธนบุรี
สถานีกรุงธนบุรี มีคนถามว่า you look so tired are you resting well ครับช่วงนี้โหมงานหนักครับ
มีงานเยอะไหม
ก็เลยโทรมๆไปนิด เดี๋ยวได้พักก็จะดูแลตัวเองอย่างดีครับ มีคนถามว่า who are you เขาไม่รู้จัก เขาบอกว่า
ไปถูก
my name is Copter ครับ ครับผม รถติดมาก จริงๆวันนี้มันเวลานี้มันไม่น่าติดนะแม่เนาะ
อืม
บ่ายสองนะครับผมบ่ายสองครึ่ง เป็นเวลาที่รถไม่น่าติดเลยแต่ว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้
อืม
What is your nickname ครับผม My name is Copter ครับ เขาไม่รู้จักครับผม
หมายเลขก็ตอบไปรู้จัก
เดี๋ยว มีคนถามว่าตอนนี้กำลังไปไหนนะครับ ผมก็ กำลังไปงาน อี ทู ดี House ที่สยามนะครับผมไปเจอกัน สำหรับใครที่รอ standby อยู่ก็ เดี๋ยวเจอกันครับผม Where are you going? I'm going to Siam Square. สัตว์เดี๋ยว
อืม
ครับผม รถก็ยังคงติดต่อไป
อืมติดยาวมากเลย
นะจ๊ะ
ถ้าเสียงรถกระบะข้างหลังจะดังขนาดนี้
นั่นเสียงรถกระบะเหรอเธอเข้าใจว่าเป็นเสียง
กระบะข้างหลัง ดังมาก
ไม่แล้ว มาบ่นแค่นี้แหละว่ารถติด มาบ่นแค่นี้แหละว่ารถติด
ร้องเพลงดีกว่า
ไปแล้ว บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย พี่คิมมอนบอกพี่คิมมอนบอกว่าสายแล้ว
พี่มอนออกมาอย่าง
คือมอนเจอกันนะรถติดครับรถติดครับ ไม่สายแน่นอนพี่คิมมอนอย่า พี่คิมมอน พี่วา พี่วาสวัสดีครับแม่พี่วา พี่วามา
พี่ว่าเหรอ สวัสดีค่ะ